สวัสดีครับ ผู้ใดมักสาวลาวฟังเด้อครับเด้อ สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้น้อ สัญญาที่ด่าน ตม. ช่องเม็กให้รอบ่มีค่า ลางานเมือบ้านปากเซครานั้น นัดวันกลับมา ทิ้งบ่าวอุบล คนคอยสัญญา สิเป็นบ้าทำใจ กะดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหารได้เคียงใกล้ คือลืมไวแท้ ไปแล้วบ่แคบ่โทรบ่ไลน์ คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ จักว่าเสียงไผตอบมา ถือดอกจำปา ยืนรัวก็รั้วกรงเหล็ก ที่ด่าน ตม. ช่องเม็ก จนตำรวจ ตม. แนมหน้า ไปไสน้อ สาวลาวเจ้าจั่งบ่มา หรือบ่าวลาวใต้จูงเข้าพาขวัญแล้วนา จึงหลงจึงลืมสัญญา เคยลืมไปว่าเคยเป็นแฟนใคร สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจั่งใดเด้สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่ เปิด ABC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นหยังสัญญาณหัวใจผู้สาวลาวใต้ ถึงให้อ้ายรอ วาซ้าน ขอบคุณแคนแก่นคูนด้วยนะจ๊ะ เสียงไม่ดีครับ จำเนื้อไม่ค่อยได้ วาซ้าน